สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพรรษา อินทะสร้อย รหัสนักศึกษา หกสี่สามหนึ่งห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหก เลขที่ สิบสอง ห้องหนึ่งค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง การพูดเพื่อความบันเทิงค่ะ ย้อนไปเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เกิดเหตุการณ์ที่สร้างความประหลาดใจให้แก่ชาวบ้านจังหวัดมหาสารคามเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการเกิดเพศสัมพันธ์ในที่โล่งแจ้ง หรือที่เราเรียกกันว่า outdoor ซึ่งสร้างความระทึกใจให้แก่คู่รัก ที่ชอบความตื่นเต้น และภายหลังได้ตกเป็นข่าวที่ต่างประเทศค่ะ และที่แปลกปนฮาไปกว่านั้น ไม่สามารถทราบได้ว่าเป็นพิธีกรรมที่คล้ายคลึงกับการคล้องพวงกุญแจในสะพานรักที่กรุงปารีส และทิ้งลูกกุญแจลงในแม่น้ำ เชื่อว่าจะไม่มีใครมาพังความรักได้ นั่นก็คือการแขวนกางเกงในไว้บนต้นไม้ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม และที่แปลกไปกว่านั้น นั่นก็คือสีสันของกางเกงในที่มีความหลากหลายสี และภายหลังมีชาวบ้านได้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปทำความสะอาด เนื่องจากเห็นว่าเป็นภาพที่ไม่น่ามอง และมีรายงานว่ายังไม่มีผู้ใดแสดงความจำนงเป็นเจ้าของกางเกงในแม้แต่เพียงผู้เดียว ช่วงนี้สนับสนุนโดย สายการบินมรสุมแอร์ไลน์ถึงเครื่องจะส่ายแต่คุณจะไม่ตายอย่างลำพัง น้ำปลาตากบฉี่จรวด เหยาะน้อยเค็มทันใจ เหยาะมากไปไตวายทันตาเห็น เครื่องปรับอากาศตาเป็ดฟ้า เป็ดดินกินหญ้า เป็ดฟ้ากินไฟ ช่วงนี้ดิฉันนางสาวสุพรรษา อินทะสร้อยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ